สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ก็พามา สี่มุมเมือง มาดูเทศกาลทุเรียนสี่มุมเมือง ก็ เขามีเทศกาลขายทุเรียนนะ ตอนนี้มียี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ช่องคุณป้าขาเลาะนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดทุเรียนขายยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้เราอยู่หน้าร้านทุเรียนอานนท์นะคะ ทุเรียนเยอะมาก ตอนนี้ทุเรียนเต็มตลาดสี่มุมเมือง ใครอยู่โซนทาง นี้นะคะก็มาซื้อทุเรียนที่สี่มุมเมืองได้นะคะเดี๋ยววันนี้พามาเช็คราคาทุเรียนสี่มุมเมืองนี่มีทุเรียนขายทั้งปลีกและส่งนะคะวันนี้ดูในโซนร้านอานนท์ก่อนดูว่าราคาเท่าไหร่ทุเรียนสวยๆค่ะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องคุณป้าด้วยนะคะ อืม อันนี้ส่งเท่าไหร่อ่ะน้อง
ว่านะอย่าอย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะ
น้องน้องน้องส่งเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เหรอขายส่งร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ครับผม
เบอร์อะไรลูกเนี่ย
อันนี้จะเป็นเบอร์สวยใหญ่ครับผม
เบอร์สวยใหญ่ร้อยสามสิบยังไง เบอร์สวยใหญ่ร้อยสามสิบร้านอานนท์ ทุเรียนอานนท์ ไปดูเนื้อทุเรียนเขาที่เขาแกะไว้แล้ว มันเลือกคอเลือกเอาเลย นี่เขาแกะไว้แล้วดูเนื้อทุเรียน ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้าภูนี้สองร้อย ภูเดียวสองร้อย สองภูสองร้อย เนื้อทุเรียนร้านอานนท์ นะคะ อันนี้สวยใหญ่ เขาส่งอยู่ร้อยสามสิบ ร้านอานนท์ขายยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุเรียนคุณภาพ
นี่แปดสิบขายได้เหรอครับเออขายเลยเพราะลูกค้า
อืม
ให้ออเดอร์มันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อันนี้ก็ร้อยสามสิบ ไซส์นี้ก็ร้อยสามสิบยกเข่งนะคะร้านอานนท์ ทุเรียนหนามแก่แล้วค่ะ อันนี้ร้อยสามสิบ อันนี้เรียกเบอร์อะไรน้อง
นี่เบอร์กลางจ้ะ
เบอร์กลางเบอร์กลางร้อยสามสิบกลางสวยนะภูสวยลูกกำลังขายลูกกำลังกินเลยจ้ะ อ่า เข้ามาอุดหนุนได้ค่ะ ร้านอานนท์สี่มุมเมือง ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะคะ แต่ทำให้คุณผู้ชมดูเฉยๆค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ทุเรียนร้านอานนท์ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อันเท่าไหร่อ่ะเนาะ
อันนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบห้าครับผม
ร้อยสามสิบห้าอันนี้สวยงามปิ๊ง
สวยสวยวี ไอ พี
สวย วี ไอ พี ร้อยสามสิบห้าร้านอานนท์นะคะ เยอะมากทุเรียนนะคะ กิโลละร้อยสามสิบห้ามาคัดลูกคัดไซส์เอาเลยจ้ะเขาให้คัดได้นะคะ นี่แต่เขาคัดไว้ก็สวยแล้วค่ะ ดูทุเรียนนะคะ กองเบอเริ่มเทิม คุณป้าขาเลาะเนี่ย อันนี้เขาจองแล้วส่งลาดพร้าวเห็นไหม ในตะกร้า คุณผู้ชม ลาดพร้าวหมดเลยเนี่ย ส่งที่ลาดพร้าว ใครอยู่ใกล้ลาดพร้าว ก็ได้กินทุเรียนอร่อย วี ไอ พี นี่เขาให้มัดจำเข่งร้อยละแปดใบละร้อยแปดสิบ ขอให้รวยจ้า เรียนร้านอานนท์ วี ไอ พี ร้อยสามสิบห้า อันนี้ก็เบอร์สวย ทุเรียนจันทร์เบอร์สวย น้องน้อง เบอร์สวยนี่ขายเท่าไหร่อ่ะเนี่ย โลเท่าไหร่
ซื้อไปทานเลยซื้อไปขายครับ
แบบทำคลิปลง YouTube ไม่ได้ซื้อมาถามราคาให้เออ
นี่ร้อยห้าครับ
ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบคุณผู้ชม นะคะเบอร์สวย หมอนจันทบุรีร้านอานนท์เบอร์นี้ร้อยห้าสิบ เขามีแบ่งขายให้ยกเข่งแล้วก็ ซื้อไปขายซื้อไปทานมันก็คนละราคานะคะ เดี๋ยวลองถาม เขาให้ว่าถ้าซื้อไปทานเขาขายโลเท่าไหร่ น้องถ้ามีคนมาซื้อไปกินน่ะลูกเขาขายกิโลเท่าไหร่ซื้อเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกเราไม่ขายปลีก
อ๋อไม่ได้ขายเหรออ๋อไม่ได้ขายปลีกจ้ะ ร้านอานนท์ขายส่งอย่างเดียว แต่ทุเรียนเขาเยอะมาก นะคะ มาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ มีแต่สวยๆเลยจ้า ลูกสวยจริงๆนะเนี่ยหนามสวยนะ เห็นไหม อ่า ภูก็สวยหนามก็สวย มาหาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยสี่มุมเมืองขับรถเข้ามาเลยยกขึ้นรถ สะดวกสบาย ไม่ตากแดดตากฝนเลยจ้ะ ซื้อง่ายขายคล่องมาสี่มุมเมืองนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์ค่ะแต่ว่า ก็มาทำเพื่อคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะแล้วค่ะอันนี้เบอร์เบอร์นี้ราคาเท่าไหร่ลูกรู้ไหม ส่งเท่าไหร่รู้ป่ะจ๊ะ
นี่เหรอครับ
หืม
นี่ร้อยสามสิบบาทครับ
ร้อยสามสิบบาทจ้าเบอร์กลางร้อยสามสิบ อ่านะคะสำหรับทุเรียนรีวิวราคาทุเรียนร้านอานนท์นะคะ ขอจบคลิปนะคะเพียงเท่านี้นะคะ มีทุกไซส์หลากไซส์หลายราคาใครจะ ชอบไซส์ไหนราคาไหนก็มาหาไปขายได้
แกะออกมาให้ลูกค้า
อ่าเบอร์โทรร้านอานนท์ ก็ศูนย์แปดหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์สองหกสองเก้าเจ็ดจัน ฝากบอกนะใครมาตามช่องคุณป้าขาเลาะก็บอกเขาด้วยนะคะว่า มาดูผ่านช่องคุณป้าขาเลาะ เลยมาซื้อเพราะอะไรรู้ไหมคะ เผื่อคราวหน้าป้ามาขอถ่ายเขาจะได้รู้ว่าเออเนี่ยถ่ายลงไปแล้วมีลูกค้ามาถามหาจากช่อง เขาจะได้ให้ถ่าย คลิปนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ